ครูชี้แจงนิดนึงว่าทำไมชาแคปซูลผลิตมาเท่าไหร่ไม่พอขาย เพราะว่าเริ่มแรก ๆ เลยหลายคนนะมองว่าเป็นยาก็เลยตกใจไม่กล้าซื้อถูกไหมคะ หลายคนมองว่าเอ๊ะคำว่าแคปซูลมันต้องเป็นยาแน่นอนเลยนะคะ หลายคนจะไม่กล้าซื้อทำให้แคปซูลตอนนั้นขายไม่ดี พอหลังจากที่คนของนพเก้าค่ะหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา เพื่อที่จะมาทราบข้อมูลครูก็ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจน และครูก็ได้ทำวิดีโอออกไปแล้วว่าชาแคปซูลเนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรแบบ 100%นะคะเป็นสมุนไพรนะคะไม่ใช่สารสกัด เราสามารถแกะแคปซูลเทใส่ลงไปในน้ำเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่สารสกัด เพราะถ้าเป็นสารสกัดมันจะละลายในน้ำนะคะ ฟังให้ดีนะคะคำว่าสารสกัดคือจะต้องละลายในน้ำสารสกัดจะมีหลายสีนะคะ สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีส้ม สีเหลือง สีอะไรก็แล้วแต่สารสกัดสามารถทำให้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ เพราะสามารถผสมสีได้ หรือว่าเป็นตัวสารสกัด อย่างเช่น สารสกัดจากผลไม้ที่มีผลสีแดง มันก็จะต้องออกมาเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะสามารถเทใส่น้ำดูได้เลยนะคะ ว่าไม่ใช่สารสกัดค่ะ เป็นสมุนไพรแท้ๆพอหลังจากผู้คนได้รับข้อมูลที่ชัดเจน ก็จะมีหมอเอกนะคะ ที่ออกมาให้ข้อมูล มีพี่เขมนะคะ ที่เป็นพยาบาลอยู่นอร์เวย์เนาะก็มาให้ข้อมูล แล้วก็มีหมอนีนะคะ ออกมาให้ข้อมูล แล้วก็มีหมอนุ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ท่านเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นท่านจะรู้ว่าเคมีคืออะไร สารสกัดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีข้อมูลหลังจากที่เขาออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะทำให้คนนะคะเลิกกลัวตัวที่เป็นแคปซูลของนพเก้าพอเลิกกลัวก็กล้ากินอย่างเงี้ยค่ะพอเลิกกลัวก็กล้ากิน พอกล้ากินก็เกิดผลลัพธ์พอเกิดผลลัพธ์สินค้าไม่พอขายเห็นไหมคะมันจะเป็น step แบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสินค้านพเก้าถึงไม่พอขาย เพราะว่าผู้คนรู้จริง ตอนนี้ผู้คนรู้จริงนะคะ ผู้คนออกมารู้จริงมาทราบข้อมูลที่แท้จริงของเรานะคะสองตัวนี้ของเราจะเป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะ สมุนไพรแท้ๆไม่ใช่สกัดเราไม่ได้สกัดนะคะมันออกมาจากตัวนี้สมุนไพร9ตัว อันนี้สมุนไพร9ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าของเราอะค่ะไม่ใช่เป็นสารสกัด มันเป็นสมุนไพรแท้ๆ 100% ทีนี้เราจะมาพูดกันว่าทำไมหลายๆคนนะคะ กินแล้วเกิดภาวะโน้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาชี้แจงทีละอย่างเนาะ สมุนไพรตัวนี้เป็นลิ้นร้อนนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่คนที่มีภาวะโรคอย่างเช่นนะคะ มีภาวะเป็นยกตัวอย่างเลยนะคะ มีภาวะเป็นน้ำเหลืองสมมติว่าน้ำเหลืองเสีย หรือว่ามีภาวะเป็นเกี่ยวกับ ต่อมน้ำเหลืองไม่ดี หรือมีภาวะเกี่ยวกับ ระบบเลือดไม่ดี คือ เม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดง หรือที่หลายๆคนเรียกว่าทาลัสซีเมีย หรือที่หลายๆคนเรียกว่าเป็นภาวะโรคเลือดจางอะนะคะ ต่างๆเหล่านี้ค่ะไม่ต้องแปลกใจเลยที่กินไประยะแรก หรือกินไปแล้ว1 เดือนถึงจะเจอ เพราะอะไรรู้ไหมคะสมมติว่าสมุนไพรกินเข้าไปนะคะ สมุนไพรเขาจะไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยมีสมดุลของร่างกายเป็นยังไงเนาะสมมติว่าเรากินสินค้าไปเป็นที่เป็นธาตุร้อน กินตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จะมีฤทธิ์ร้อนพอกินเข้าไปอะค่ะถ้าร่างกายเราแข็งแรงดี ร่างกายเรา firm ร่างกายเรามีหยินหยางที่ดี กินเข้าไปภาวะกระทุ้งโรคจะไม่ออกเลยถึงแม้มันจะไปเจอแล้วว่าคุณเป็นอะไรถึงแม้มันจะไปเจอแล้วว่าคุณเป็นโรคเลือดถึงแม้มันจะไปเจอว่าน้ำเหลืองคุณไม่ดีภาวะกระทุ้งแทบไม่เจอเลยเพราะว่าสภาพร่างกายคุณมันสมดุลมันไม่สามารถกระทุ้งทำให้คุณดูอ่อนแอได้แต่ถ้าหากว่าร่างกายคุณไม่สมดุล หยินหยางคุณไม่สมดุลธาตุร้อนเย็นในร่างกายคุณไม่สมบูรณ์ไม่สมดุลแน่นอนค่ะพอเวลาสมุนไพรลิ้นร้อนเข้าไปเจอใช่ไหมคะมันจะกระทุ้งเลยค่ะ ไปแรกๆบางคนนะคะกินเข้าไปเดือนแรกไม่เห็นเป็นไรเลยอุ้ยดีไม่กระทุ้งนะคะไม่กระทุ้งเลยเพราะว่ามันกำลังเสาะหาอยู่นะคะมันกำลังเสาะหาอยู่บางครั้งอะค่ะคุณไม่รู้หรอกว่าในร่างกายคุณมีอะไรบ้างมันอาจจะใช้เวลาในการหามันอาจจะไปเจอตอนที่เดือนหนึ่งเฮ้ยตอนแรกเดือนแรกกินดีดีดีมากเลยขับถ่ายนู่นนี่นั่นเป็นปกติแต่ทำไมพอเดือนที่สองอะ แขนบวมขาบวมมือบวมหรือว่าปวดหัวหรือว่ามีอาการเป็นไข้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องตกใจนะคะนั่นหมายถึงว่าสมุนไพรไปถึงแล้ว เพราะบางครั้งการเดินทาง